ลิงเก่าตัวไหนลิงเก่า
สนามใหม่
สนามใหม่ก็ลิงใหม่มา
สนามใหม่ก็ลิงใหม่เข้ามาที่หลัง
ใครมาที่หลังอ่ะ
เนี่ยเข้ามาที่หลังเนี่ยเขาจัดเข้ามาที่หลัง
อ๋อนี่มาก่อนมากันเลย เอาคนนี้มันจะ
มาแล้วเห็นรถโดนจอดแล้ว
ครับ พอแล้ว
สองทีแล้ว
เดี๋ยวพอ
สองทีก็ได้พี่สองทีเป็น ตกใจ
ใครก็เป็นได้วะ หมดแล้ว ใครก็เป็นได้ วิ่งเลย หัว
ตัวไหน
ตรงกลางเนี่ยซ้ายขวานะ เอาเย็นเลย โอ้โหตกใจครับ
เอา
เดี๋ยวมันยังไม่พร้อมเลย
ไม่ได้ลูกง่ายๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ต้องเร็ว
ไม่ออก ลิงมีไหมมีลิงไหม
พูดยังไงวะ เฮ้ยพูดไงวะ
เร็ว เอาแล้ว
4-2
อ่ะ
ขอบคุณ เอามา
โอ้เป็นลิงนี่ใครก็เป็นได้
โอ้มาทำอะไรเนี่ย
เอาลงทำไมทำไมอ่ะเรื่องผมยังไม่ยืดทำไมอ่ะผมยังไม่ยืดผมก็ยืดผม
ไม่พี่อูเขาแซว
หมดตั้งแต่เป็นลิงแล้วมั้ง
พี่อูเขาแซวนพดลแซวว่าวิ่งนี้ใครก็เป็นได้
ยืดทำไมอ่ะ
ฉลามเหรอฉลาม
โอ้
โอเค พอใจอะไรหรือเปล่ากล้องเลย
วิ่งเลย คนเราจะบ้าตาย
โอมา
ไกลหมดเลย
ยังได้อยู่นะ
แล้ว
แล้ว
โดนตัวไหน
โดนก่อนนะ
เราไปโดนไหมมีปัญหา
รอจับอยู่ หรือว่าโดนเป็นลิง จ่ายอย่างแม่นเลย
ต่อไป
นี่ได้
แน่นอน นั่นไง
เฮ้ยโดนเหรอ
โอ้ คัดซะขนาดนี้ ใส่อ้อย
เอาเร็วโดนเหรอ
โอ้โห เอาไป โอ้โห เอาไป เอาไป เฮ้ย ไป เฮ้ยโอ้โห จะไปช่วยไม่ทันแล้ว
ไม่ตรงให้มันย้อย
ไม่ตรงไม่ตรง งัดไม่ตรงนี่ ออกทั้งคู่เลยออกคู่เลยผมไม่ให้ออกคู่เลย
ตามใจ
ออกคู่เลยเดี๋ยวผม
ไอ้รันมาพอดีเลย เออ
เดี๋ยวให้คนรู้ เดี๋ยวได้ เลย เดาเยอะเดาเยอะ
โดน โดนโดนนะดังปึ๊ดเนี่ย
มัวแต่เดาอย่างนี้อยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่ปัญหา
เสร็จเอา เฮ้ย ไอ้หมูกรอบ ให้มันนิ่มๆอย่างเงี้ย ไปเลยพร้อม ได้เหงื่อเยี่ยมมากเฮ้ยโอ้โห
ไอ้ที
ได้โอ้โห
โอ้โห
เอาไหลทำไมเนี่ย
ปล่อย พี่อูมาอย่าให้ปล่อย
อย่าเลยครับสวัสดีครับอย่าเลยอย่าเลย เดี๋ยว ให้เขาเป็นเดี๋ยวงอน
เก๋าอยู่เก๋าอยู่
โดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ไม่ไหวแล้วรับผิดชอบเลยอย่างเงี้ย
ต้องไหวนี่ไม่ไหวนะเงี้ยนะ
บอลก่อน
ว่าเราไม่ยอมเป็นอ่ะ
เล่น
แก่แล้วก็อย่างเงี้ย
เดาเยอะเดาเยอะเดาเยอะ พี่โอ
เนี่ยไหลเยอะอะ ไหลเยอะก็ตายหมดอ่ะ
ช้าเราอ่ะช้า
เสือไว้คนอื่นเป็นลิงอะ
ช้า
ทุกเดี๋ยวพี่จัดการให้เดี๋ยวไก่ได้แป๊บ
ไกลไม่ทันอยู่แล้ว
อย่าง
โอ้โหงั้นไม่ข้ามบอลวันมาแล้ว
หมดเหมือนกัน
เล็กเล็ก
เหล็กไหน
เล็กเล็ก
ประหยัด วงด้วย
หมุนหมุนหมุน
ไม่ทันแล้ว
ยัง
โดนหรือเปล่า ชิด โอ้โห
เอ้ยยัง
เข่าเจ็บ
เตะหน้าแข้งตัวเอง
เอา
เตะหน้าแข้งตัวเองอีก
ใครเขาว่ากันทั้งนั้น ใครเขาว่ากันทั้งนั้นพี่
มาเลยเลย
เปิดอยู่แล้ว
งัดเข้า
โอ้ย
นี่มันงัดใกล้เกิน
เฮ้ยเคพร้อม ดีนะ
โอ้โหเฮ้ยเล็ก
เยี่ยมมาก
โอ้ย
ได้ลูกใครไป
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เฮ้ยปั๊บ ว่าแล้ว
จะรอดแต่ขากันนี่แหละ
ว่าแล้ว แป๊บสมุนยาสีฟัน
ขอบคุณ
โอ้โหนิดหน่อย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว
นิดหน่อย
เยอะ
ใกล้ไปใกล้ไป ไม่เปิดผมเอาเลย สบายเอาดิ ผมเอาเลยบอลชวนเท้าเอาเลย
ดูหน่อยดูกันหน่อยเออ โยนลงมาเลย
โอ้โห เข้าที่ห้องโอ้โห
ออกเยอะออกเยอะ
ดูกันหน่อย
เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้า
โอ้ย
ออกแล้วนอกแล้วนอกแล้วนอก
นี่เหรอ
โทษไม่ได้โทษไม่ได้โทษไม่ได้ต้องอยู่ในวง
เอ้ยเร็ว
เอาลุก เอาไปฮึบฮึบ ฮึบโอ้ยฮึบ โอ้โห
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
แอนบอลมาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ขนาดนี้เป็นการ
โอ้โห
เปิดทัดแรกต้องดี เออไม่เป็นไร
ได้เลยได้เกี่ยวมาตั้งแต่แรก
เลย
พี่รออยู่
เด็กนี่มันหลอก
ไป
โอ้โห
ดักแล้ว
เท้าเยอะ เรียบร้อยเลย
เอ๋บุญลี
โอ้โห สามแขนมันโล่งมันโล่ง
ใครขึ้นเลยแต่
โอ้ย
วันที่สองวันที่สอง คืนไม่ได้คืนไม่ได้
น้อง จะกินอะไรตังค์อยู่ใต้เบาะนะลูก ขอ2,000 เดี๋ยวผ่านหน้าผ่านตาโอ้โห ผ่านขนแข้ง
เอ๊ะ
เดินมารับเลยดิ โอ้พี่โทษ
ไป
จับกล่องเนี่ย
โอ้ ได้โยได้โยได้โย ได้โยให้
ดีโยจับไม่ได้ มันเหลือช่องเดียวแล้ว
แต่ละคนนะ โอ้ย มาไม่สู้ไม่เสียงเลย ปึ้ง
เฮ้ย
มาสวนเร็ว วิ่ง
ไม่งัดอย่างนี้ไม่ต้องงัดมานะ ไม่ช่วยนะนู้นะ เอาสวัสดีครับโอ้นักตะกร้อเดี๋ยวสนามนู้นเลยครับ
เพื่อนเล่นไง
สวัสดีครับ
เล่นอยู่
ทำไมพี่อูออกเร็วจังเลย ทำไมพี่อูออกเร็วจังเลย
กว้างไม่ยอมเปิด
เข้ามาสองตัว
มาได้ไหม
เคล็ดเลย
ยกมานะ ยกมา
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ไม่ยก
โอ้ใกล้ดูลำบากใจเหลือเกินนะ
จะไม่เห็น ยกมา
ตัวนู้นอย่าแยกกันเดี๋ยวไม่ยอมนะ
เฮ้ยเอาให้ได้ใช่ไหม
จ้า รองเท้ามาเลย
เอาให้ได้
ยังไม่เลิกล้มความตั้งใจ
โอ้ย
ออกมาจ้ะ ไปเตรียมพร้อม
พี่โทษ
เขาว่ากันอย่างนั้นทุกคนเลยรถใครมาเห็นแล้ว เขาว่ากันแหละ เพิ่งรู้เหรอ
เฮ้ย กองเชียร์เขาเชียร์
อยู่นานแล้วอยู่นานแล้ว
กองเชียร์เขาเชียร์เกิน ดู โดนเลยเลย
โอ้ย ลูกหมูกรอบอ่ะ เจี๊ยบ
เยี่ยมมาก
เอ้ยเอาละจ้า อยากเลยจ้า
เฮ้ยก้น
โอ้โหลูกนี้
ครั้งที่สามจะทำอีกนะเขารู้
เดี๋ยวรอดวางขากันอีกแล้ว
อันตรายว่ะ
ได้
ไปที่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 
เที่ยวพี่
คู่กันพอดีนะ รอดขาวโอ้ย รอดขาวเป็นรอบวงเลยนะคู่นะ ใช้วิธีที่ ต่อไปรอดขาวิ่งรอบวงคู่นะ รอบ
สัญญาแล้วโอเค
พอนับเลย นับขาวิ่งรอบเลย
เฉย
เพื่อนรอบ รอบเดียว
อ๋อ ยัง ยัง
ไปไปไปไม่ใช่ลิงอ่ะ
เออกลัวว่ะ
แอ๊กแอ๊กยากเลย มา อย่าแยกกันโอ้ยจับบอลแน่นอน
ได้ต่อสองไปแล้ว
สองพอดี
มันสองครั้งพอดี
ไป
เขาว่าทางนี้สามที
สามทีสองที
โดนแข้งสองทีแล้วก็
ไล่ไปไล่ไปไล่ไปไปเลยดูพี่เอาแล้ว ไล่ไป
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา นึกว่าที่ตายแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ปัญหา
อย่าฆ่าพี่แทงหลาย
เนี่ยปัญหาจริง
ตายไปเรื่องแค่มาคืนมาก็ได้
แล้วพอหายไปไหนมา
รัดขนาดนั้น
เออใช่ไม่มาผมมา3 วันแล้วนะ
อย่า
ผมมา3 วันแล้วผมไม่ได้3 วันติดแล้ว
นี่มันมามันไปยิงได้ยัง
ไปแล้ว
ยัง
อยู่ไหนมา
บอลอยู่เท้าอยู่บอลเลยพร้อม
ขากำลังตึงยังไม่หยุดเลย
ใครก็ว่างั้นทั้งนั้นนะพี่
เอาโดนเลยยกมานะ เฮ้ยยกมานะโอ้โห
แล้วได้เหงื่อแล้ว
ไหนไหน
ได้เหงื่อแล้ว ออกแล้ว
ดักด้วยดักอีกครั้งแล้ว มันดักทางนี้นู่นน่ะ
โอ้ อย่าคูดิ
กดดันกดดันกดดัน
โอ้โหไม่พร้อมเลยฮะ
พร้อมแล้วลิงกู
ครับ
มา เขาบอกแล้ว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาบอกแล้ว
ต้องร้อง
ไม่ยอมไปวิ่ง
วันที่สองวันที่สอง ไม่ต้องรีบ มา
ไม่ต้องร้อง เยี่ยมมาก
งัดอีกแล้ว นึกแล้วต้องงัด
พอแล้วไม่ต้องวางนี่ไม่ต้องวางอยู่แล้วต้องการแต่
วางข้างบ้านก็ไปก็ไม่
คันจะออกดิ จะออกดิ
นี่
ไปหลอกเขาไปทั่วเลยโอ้โห จะไปตัวกันไปทั่วเลย
ได้พวกเนี้ย
งัดอีกแล้วว่า
ไม่ทันแล้วมันนอกแล้ว
ที่ตรงนู้นไม่ไปอ่ะชอบงัดกลับอ่ะ
ว่าจะงัดทางโน้นเลยไม่ระวัง
จะโดดทำไมอาจารย์ไปยืนเล่น
ไม่ได้หรอก
โดดอีก
ไม่ตรง
ไม่เคยมา
นอน แน่นอน
ต้องการ
อะไรหลายลูกเนี่ย
ยุดอยู่เมื่อกี้ทำไมมันรอด
โอ้โห
ค่อยเป็น ค่อยเป็นค่อยไปวันที่สอง
หาซื้อเบียร์พูดบ้านหาซื้อเบียร์ ร้านนู้นร้านเดียวเนาะใครรู้ออกอ่ะ
โดนเอาเลย
โดนเลยด่าเลยเดี๋ยวรับแขกเลย รับแขกเลย เร็วร้านทันแล้วช้า ไปเร็ว
ไอ้รันรันมึง
ลีลาหลายมันตกเลยนะ รันมันลีลาเยอะ
ออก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 
เราแค่เส้นพอ
ใช่
โอ้โหช้าแล้ว ถึงแล้วว่า ไม่ยกยัว
เอาสักโอ้ยโอ้ย
ระแวงกลวย
โอ้ย
นี่ธรรมดานี่มันต้อง step เยอะนะ
ไม่
พี่มาใหม่
ผมมีแรงผมมีแรง
มา เราคิดแล้วว่าจะยกนี้ถ้าผ่านเราออกแน่นอน
เดี๋ยวจะถามจริงๆตัวได้ขนาดนี้ได้ยังไง ก็ไปอีก
นี่ถ้าขอบเวทีตกไปข้างล่างแล้วผมว่าเมื่อกี้
แล้วยินอยู่ในขอบเลย
เฮ้ยจะวิ่งรอบสนามเลย
เราแก่ไม่เว้นเนื้อ เราแก่ไม่เว้นนะ
เราวิ่งรอบสนามเลยวิ่งรอบวงเลยจ้ะ
ตกใจ
แน่นอนกว่า
เขาพอดีเขาพอดีเขาพอดีสอง
แต่บอลแรกไม่ดี
ก็ส่งดีนะ
ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจับพี่
อ๋อ ไป
ไม่ใช่
อย่าไม่อย่า
เหรียญจังหวะมัน
ใครอะ
ได้เว้ยเว้ยเกือบมาตายแล้ว
เอาออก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 
เขาต่ออีก เอาขายได้เท่าไหร่
เตะไม่ได้เจอตรงกลวยพอดีเลย
ต้องยืนในกล้วยมันจะ
เลย
ต้องยืนใน
โอ้โหลายใจร้อน
เฮ้ย
ยังไม่ออกเลยนะ